ภูษิตโฮมสเตย์ตอนที่2กับธรรมชาติ ที่ไม่มีการปรุงแต่ง สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาพักผ่อนที่ภูษิตโฮมสเตย์ เพียงท่านมาถึงบ้านคลองช่อง โทรศัพท์แจ้งทางภูษิตโฮมสเตย์ จะมีเรือมารับ ส่งถึงที่พัก ชีวิตชาวเล หลบหนีบรรยากาศวุ่นวาย สดชื่นกับอากาศธรรมชาติของชายทะเล ภูษิตโฮมสเตย์ ตำบลคลองช่อง จังหวัดสมุทรสงคราม